เอาเลยใช่ไหม เอายัง
เอาเลย
ฮัลโหลสวัสดีครับนี่ผมรายการมี channel นะครับวันนี้ผมก็มากับน้องกุลนะฮะ น้องกุล
ครับพี่
ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นเกม มายคราฟmod The Series นะฮะ EP 2 แต่ก็คงจะงงว่า EP 2 มึงทำไมมาเริ่มใหม่ ก็คือ EP แรกฮะ น้องผมได้ทำการบั๊กนะฮะ แล้วก็ ต้องเริ่มใหม่
เออพี่ใจเย็น
โอเค งั้น เราก็ไม่พูดทำเพลง แล้วก็มาเริ่มเกมกันเลยฮะ ซึ่ง Minecraft ที่รู้ก็ต้องตัดเนาะ ตัดไม้ก่อนเลยอย่างแรก คือถ้าเสียงไมค์ดังไปก็ขออภัยด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราไปหาก่อน หาจุดทำเลก่อนแล้วกัน
เชื่อเรามาก่อนอยู่ไปเปล่า
ก็ตามเคยนะ EP ที่เราบอกกันนะฮะ ก็คือเราจะใช้ผลที่ drop จากต้นไม้ที่เราเลือกกันอะ ที่เราได้ในต้นนั้นต้นเดียวอะ คือเราจะใช้จนกว่าจะเจอเรือเนาะ ผมขออนุญาตใช้คำสั่งนะฮะ เป็นแต่คำสั่งไม่ใช่แบบคำสั่งไอ้นี่นะ โอ้ไว้ใช้แบบพวกเกมลงคลิปเอนเทอรี่แล้วเอาไป TP แค่นั้นแหละ ส่วนมากก็ใช้แค่เนี้ย โอ้โหน้องเกือบแตก โอ้พระเจ้า โอ้ทุกคนมันยอดมากเลยครับ จังหวะนี้ อุ้ยข้างล่าง ข้างล่าง
เกินไปพี่ไป
ไอ้เหี้ย ว่าพี่ว่าตอน อุ้ย โอ้โห อ๋อ
ว้าว
กูจะแตกกับพวกเนี้ยแหละ พี่ว่าตอนพี่ตัดคลิปพี่น่าจะตกใจตัวเองเหมือนกันนะเนี่ย ใช่ปืนพี่ก็บอกอยู่
เฮ้ยพี่เอา
กระสุนเอ้ยท่อแป๊บ เอ้ยท่อแป๊บ
พี่นี่
ท่อแป๊บซาโบ
ว้าวว้าว
เป็นไง
damage เท่าไหร่
เฮ้ยปะขโมยเตียง damage 5เอง ก็ไม่ได้เยอะหรอก ปะกลับบ้านกันดีกว่า ตอนนี้นะทุกคนเราก็กลับบ้านดีกว่าเนาะ
เจ็บ